นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาบอกนะวิธีการทำให้เครื่องตัวนี้นะครับ ไปแดงได้ 160 ช่องนะครับ โดยไม่ต้องโปรแกรมนะ แต่ต้องบันทึกเอาหน้าเครื่องนะครับ แล้วก็ไปย่านดำได้ด้วยนะครับโดยวิธีการดังนี้ครับ แต่ไอ้เครื่องนี้ผมบันทึกไว้แล้วนะ ผมนั่งบันทึกอยู่เมื่อคืนเนี่ยผมเลยไม่อยาก ทำอะไรกับมันมากนะ ทำได้โดยวิธีการดังนี้ครับ 1ปิดเครื่องก่อนนะครับ ปิดเครื่องก่อนนะครับ แล้วก็กดปุ่ม moni นะครับ มันจะอยู่ใต้ PTT นะ แล้วก็ปุ่มลูกศรขึ้นนะครับ กดอย่างนี้ เปิดเครื่อง นะครับ มันจะขึ้น self นะครับ ขึ้น self ให้ท่านใส่ 8282 นะครับ แล้วมันจะมีตัวเลขขึ้นมา 136270 นะครับ เราก็พิมพ์เข้าไป 136 แล้วก็ 3 ตัวท้ายก็ 247 นะครับ เข้าใจนะ136 แล้วก็ 247 นะครับ แล้วก็กดฟังก์ชันนะครับพอกดฟังก์ชันปุ๊บปิดเครื่องครับ